เอกแปะตั้งได้มารายงานต่อเทียกากิมว่าเวลานี้ขุนศึกเซียงยงชิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
拿起来。
เทียกากิมก็บอกให้พาตัวมา ในสมัยนั้นนะครับเทียกากิมนี่เป็นคนที่มียาดีนะครับ บาดเจ็บแค่ไหนถ้ากินยาของเขาเข้าไปนี่หายทันที ทำไมไม่เอาให้แหลมกินว่าจะได้หาย
这个金牙小姐，
แล้วเทียกากิมนะครับก็ได้เอายาของเขานั้น ให้กับทหารบอกเอาไปต้ม แล้วก็ให้ขุนศึกเซียงยงซิงกิน
那会话
เดี๋ยวก็หายว่าต้องกลัวดอก
呀，小黄花长我命。
และแล้วทหารก็มารายงานบอกว่าไอ้เด็กควยงงเคงอายุ10 กว่าขวบเวลานี้มันยกทัพมาตั้ง ฐานทัพอยู่ที่เชิงเขา มันเตรียมบุกเขาหัวกังแจของเรา
来。
เทียกากิมไม่ได้รับรายงานฉะนั้นก็สั่งทหารบอกเอาอาวุธคู่มือของเขามานะครับจะยกทัพไปต่อสู้กับไอ้เด็กเมื่อวันซืนนะครับ จะออกรบเลยเอาขวานคู่มือเลย กำลังจะสั่งกองทัพเคลื่อนทัพเพื่อจะไปรบกับเด็กควยงงเคง ซึ่งมงคงที่ปรึกษาของเทียกากิมบอกว่าห้ามนำทัพออกรบอย่างเด็ดขาดสั่งเทียกากิมเลยนะครับ
王来哪里？
ไอ้นาลีคือว่าจะไปใส่
我也该生死。
为王庭骁勇无比，
เทียกากิมก็บอกว่า จะไป
这口气
สู้กับไอ้เด็กเมื่อวันซืนนั่น
进这乱大
นะครับซึ่งมองธงที่ปรึกษาเขาบอกว่าไม่ได้สั่งเทียกากิม บอกว่าจะออกไปรบกับเด็กคนนี้ไม่ได้แล้ว ซึ่งมงคงที่ปรึกษาของเทียกากิม
王令也去门
ก็เอาธงชัยเฉลิมพลมา ให้ทหารบอกว่า
出将
เอาไปสั่งห้ามกองทัพเคลื่อนกำลังอย่างเด็ดขาด เทียกากิมแล้วก็โมโหนะบอกมิไกอะอะไรวะ ไม่ให้กูออกรบ
这门心
กับเด็กเมื่อวันซืนเนี่ยนะ
老是
มันจะดูถูกฝีมือข้ามากเกินไปแล้ว
我见那为王庭乖乖来啊！
ซึ่งมงคงที่ปรึกษาก็บอกกับเทียกากิมว่ารู้ไหมว่าไอ้เด็กคนเนี้ยมันอายุ10 กว่าขวบก็จริงแต่มันมีพลังมหาศาลผิดกับเด็กธรรมดา
也金子
คนที่มีกำลัง เหนือกว่าเราเนี่ยออกไปสู้กับมันก็มีแต่ตายเปล่า
为这今日爱得国王双
จะสู้กับคนที่มีกำลังเหนือกว่านี่ต้องใช้สมองใช้สติปัญญาจึงจะเอาชนะมันได้
我民工，如今当兵一定，了了做事莫背，会是梦情。
爱好的就随随情，我这不是为
เทียกากิมนี่ไม่เชื่อ ซึ่งหงคงที่ปรึกษาของเขานะครับ เป็นคำกล่าวหาว่าทางซึ่งหงคงที่ปรึกษาเขาเนี่ยดูถูกเขาที่สู้เด็กคนนี้ไม่ได้ เทียกากิมไม่เชื่อ
小鬼王听，又是这个话，了解。
哇！